มาแล้วจ้า สายสืบพลอยปลาทองเชื่อว่าทุกคนก็เคยมีความรัก และเคยผิดหวังกับความรักมากันหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งก็เข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยคงมีวิธีระบายอารมณ์ปลดปล่อยความเครียดแตกต่างกันออกไป เอาเป็นว่าวันนี้สายสืบพลอยปลาทองเจอบรรดาหนุ่มๆอารมณ์ดี ก็ขอลองถามดูหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าเวลาเขาอกหักเนี่ยเขาทำอะไรกัน พี่พุทธสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้นะคะ เราจะมาถามนิดนึงความคิดเห็นของดาราพี่พุทธมีความรักไหมถามหน่อย
ว่า อ้าวทุกคนก็ต้องมีความรักอยู่แล้วครับผม
เราอยากรู้ว่าสมมุติว่าวันหนึ่งพี่พุทธอกหัก <gasps> พี่พุทธมีวิธีการทำยังไงให้ตัวเองไม่รู้สึกเศร้าอะทำอะไรดีแปลกๆ
เออแปลกๆด้วยเหรอ
แปลกๆ
คงเอาหัวมุดลงไปในอ่างจากุชชี่มั้งเราก็เอาปล่อยน้ำให้เต็มๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอาหัวมุดลงไปคล้ายๆดำน้ำอึดอะไรเงี้ย
เปลี่ยนเป็นโอ่งได้ไหม
โอ่งก็ได้เราไปราชบุรีก็จะเห็นโอ่งเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็เอาหัวมุดโอ่งไปเลย
ทำไมอะทำไมต้องมุดอะคือจะกรี๊ดหรอหรือว่ายังไง
ไม่ได้คิดหรอกครับให้แบบความดันน้ำมันแบบดันหูดันทุกอย่างในหัวสมองเราจะได้ไม่ต้องคิดว่าแบบเราอกหักมา หรือเราจะได้ร้องไห้ก็จะได้มีน้ำอะไรเงี้ยพอขึ้นมาจากโอ่งที่มีน้ำเราก็จะคนก็ได้ไม่รู้ว่าอ้าวเราร้องไห้อยู่อะไรอย่างงี้
เวลาขึ้นมาขอมีท่าเสยไหม
มี
เฮ้ยทำไง
สะบัดปั๊บแล้วก็
หล่อไปอีก
ครับเหมือนหมาเวลาแบบตกน้ำขึ้นมาก็สะบัดขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
วิธีของผมเหรอถ้าช่วงนั้นก็ เอาเหมือนทั่วไปก็อยู่กับเพื่อนน่ะหาอะไรทำไปเพราะจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็ผมไม่ค่อยทำใครอกหักส่วนใหญ่คนจะชอบทำผมเสียใจมากกว่า พูดแล้วก็ทุเรศอ่ะเอาใหม่เอาใหม่แล้วกัน5 4 3 2จริงๆแล้วเรื่องอกหักเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรดราม่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยดราม่าคือถ้ารู้สึกเลิกกับเพิ่งเลิกกับแฟนเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายเลิกบอกเลิกหรือเขาบอกเลิกเราก็แล้วแต่เราก็จะพยายามปลีกตัวมาอยู่กับเพื่อนน่ะเป็นคนไม่ค่อยปรึกษาใครไม่มีวิธีแก้อะไรก็คือปล่อยให้เวลามันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเองฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าตอนผมอกหักนะ หรือว่าตอนเลิกกับแฟนตอน hurt ตอนเศร้าเนี่ย จะมีวิธีการแบบว่าเหมือนกับตัวเองเป็นพระเอก MV อย่างเงี้ยชอบฟังเพลงอะไรที่มันเข้ากับอารมณ์ตอนนั้น แบบขับรถคนเดียวฟังเพลงในรถ แล้วก็ตะโกนโอ๊ยอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นอ่ะ
คล้ายๆผมเวลาแบบอกหักอะไรเงี้ยเราจะต้องแบบมานั่งคนเดียวนะเวลาฝนตกจะไม่ชอบเข้าบ้านจะชอบยืนหน้าบ้านคุกเข่าลงไปแล้วก็อ้าทำไมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เป็นแนวนั้นไปแต่ว่าถ้าแบบ มันก็ทำได้หลายอย่างอ่ะบางทีอยู่กับเพื่อนมากกว่าปาร์ตี้เลยก็ลืมได้เหมือนกัน
ติดคลิปลุกความเป็นพระเอก MV กันไปหรือเปล่าสองคนนี้
คลิปลุกการเป็นพระเอกเหมือนกับผมว่า 70% ของหลายๆคนพี่ชายผมก็เป็นตอนอกหักผมเห็นหลายครั้งชอบแบบนอนฟังเพลงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนอกหักที่เราต้องเป็นพระเอกวีเนี่ยเพราะว่าชีวิตจริงเราไม่เคยได้เป็นนะครับเราก็เลยต้องเป็นตอนเราอกหักนี่แหละ ฮะ
แหมจะว่าไปวิธีแต่ละวิธีนี้ก็แซ่บอยู่เหมือนกันนะเผื่อว่าวันไหนสายสืบพลอยปลาทองอกหักบ้างก็จะขอหยิบยืมวิธีของหนุ่มๆมาใช้บ้างก็แล้วกันนะคะ